วิธีเพิ่มบัญชีธนาคาร ในแอปพลิเคชัน Youpik เพื่อใช้ในการถอนเงินสำหรับมือใหม่ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้ในโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเรียนรู้นะครับ ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย ผมจัดเป็นหมวดหมู่ไว้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดติดตามกด subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สนใจอยากเรียนรู้เรื่องไหนนะครับ ก็ไปเรียนรู้เอานะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่ามันมีหลายๆแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆหลายท่านเนี่ยชอบและก็อยากทำเนาะสำหรับในวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มนะครับสมุดบัญชีหรือว่า Book Bank เข้าไปในระบบของแอปพลิเคชัน Youpik นะครับเพื่อให้ Youpik เนี่ยเขาโอนเงินนะครับทีนี้เนี่ยจะต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าในระบบของ Youpik เนี่ยนะครับเขาจะมีการนะครับก็คือการ ถอนเงินและโอนเงินและการตัดรอบเนี่ยนะครับการตัดรอบอ่ะดูการตัดรอบก่อนนะครับการตัดรอบเนี่ยเขาจะตัดรอบทุกวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับอ่าเที่ยงคืนอ่ะเอาเอาง่ายๆเที่ยงคืนของวันอาทิตย์แล้วกันนะครับเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ นะครับเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ก็คือวันจันทร์นะครับวันจันทร์ แล้วก็นะครับเขาจะโอนเงินให้เราเข้าไปที่ Book Bank เราโดยอัตโนมัติอัตโนมัตินะครับบอกเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องมาอัพ Book Bank ก่อน นะครับถ้าของท่านใดเนี่ยอัพ Book Bank ระหว่างกลางกลางคัน คือแนะนำว่านะครับก็อัพ Book Bank แล้วก็มาคอยเช็คนะครับ โอนเงินเข้าให้เราเนี่ยทุกวันศุกร์นะครับ ทุกวันศุกร์นะครับเขาก็จะไล่โอนไปเรื่อยๆตามธนาคารนะครับแต่ละธนาคารเงินเข้าไม่ไม่พร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ท่านใดที่อยู่ในกลุ่มผมเนี่ยนะครับในทีมก็เดี๋ยวมาเรียนรู้ต่อเพิ่มเติมเอานะครับโอเคไหมอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการนะครับที่เราจะเข้าไปนะครับเพิ่มบัญชีธนาคารนั่นก็คือให้เราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ Youpik เนี่ยนะครับกดตรงเมนูนี้นะ Youpik นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีให้เรากดอ่าอันนี้นะครับเป็น ไอ ดี ที่สองนะครับที่ผมทำนะครับ ไอ ดี แรกเนี่ยผมเป็น Ultimate ไปแล้วเนาะนะครับอันนี้เป็น ไอ ดี ที่สองนะครับแต่ว่า ไอ ดี ที่สองเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเดี๋ยวไปดูช่วงท้ายว่าโปรโมชั่นพิเศษยังไงอ่ะนะครับทีนี้มาดูต่อนะครับ แล้วนะครับให้เราถ้าเราจะเข้าไปเพิ่มบัญชีธนาคารเนี่ยท่านใดที่ยังไม่เคยเพิ่มบัญชีธนาคารเลยเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆกดกดตรงนี้นะกดตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยนะครับอ่ะลองกดดูกดไปปั๊บ พอกดมาแล้วเนี่ยสำหรับท่านที่สมัครใหม่เนี่ยนะครับสมัครใหม่เนี่ยเอ่อเขาจะมีระบบแจ้งเตือนขึ้นมาเลยแบบนี้เห็นไหมนะครับก็ให้เรากดเข้าไป กดจิ้มเข้าไป พอกดจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับให้เราเลือกธนาคารนะครับว่าธนาคารอะไรอ่ะกดเลือกเลยนะครับสมมุติว่าผมจะเลือกอันนี้มีธนาคารให้เราเลือกเลยนะเลือกเอาที่เราเราจะให้โอนนะครับ สมมุติว่าผมเลือกบัญชีธนาคารของธนาคารอ่า หาก่อนนะ อ่ะ ผมจะให้เลือกโอนไปที่ธนาคารกรุงเทพเนาะผมก็เลือกธนาคารกรุงเทพแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันจะมีคำว่ายืนยัน เห็นไหม อ่านี่นะนี่นี่นี่ที่ผมวนๆนี่นะครับยืนยัน ก็กดยืนยันไปเห็นไหมครับนะครับทีนี้พอเราเลือกบัญชีธนาคารแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเห็นไหมนะครับก็เลือก พอเราเลือกเสร็จเนี่ยนะครับประเภทของธนาคารเสร็จมันจะมีรหัสขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับก็ไม่ต้องตกใจต่อไปหน้าที่ของเราก็คือนะครับใส่ชื่อบัญชีธนาคารก็คือชื่อเราตรงนี้ให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับใส่ตามผมเลยนะครับอ่ะ อ่ะนี่อย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ใส่ใส่เลยแต่อันนี้เป็นชื่อของเพื่อนๆเองนะไม่ใช่ใส่ชื่อผมนะครับโอเคไหมใส่ชื่อบัญชีธนาคารของเพื่อนๆนะครับอ่าเสร็จแล้วตรงนี้นะครับที่เขา เช่นตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นหมายเลขบัญชีธนาคารนะครับซึ่งให้เราใส่โดยที่เราเนี่ยนะครับไม่ต้องนะครับ ใส่ขีดตามหน้าบุ๊กแบงค์อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ อ่าใส่ประมาณนี้นะครับเช็คให้ดีให้ถูกต้องนะครับว่า ตรงกับหมายเลขบัญชีอ่าเห็นไหมของผมไม่ตรงเนี่ยนะครับผมก็จะต้องแก้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวพอเงินไม่เข้านะครับเราก็จะมาบอกว่าทำไมบริษัทไม่โอนเงินล่ะครับหลายๆคนเนี่ย นะครับหลายๆท่านเนี่ยบอกอพอพอให้มาเข้ามาเช็คบัญชีธนาคารอ้าวหมายเลขบัญชีธนาคารเสร็จแต่ว่าไปโวยวายบริษัทแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องตรวจสอบที่ตัวเราก่อนนะนะครับว่าถูกต้องไหมถ้าถูกต้องก็คือผ่านนะครับก็เรียบร้อยนะครับทีนี้พอเราเอานิ้วมาแตะตรงนี้ ตรงการคีย์เมื่อกี้จะหายไปเราก็นะครับทำการกดบันทึกตรงนี้เลยอ่ากดบันทึกไปนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะได้ข้อมูลขึ้นมาตรงนี้เป็นเป็นข้อมูลของหมายเลขบัญชีธนาคาร นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปนะครับเปลี่ยนแก้ปรับแก้ได้ก็คือให้เรากดตรงนี้ได้เช่นกันก็กดเข้าไป นะครับซึ่งถ้าเราต้องการเปลี่ยนธนาคารก็กดเลือกธนาคารเลือกเปลี่ยนเอา นะครับแล้วก็ชื่อเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าชื่อเป็นชื่อเราอยู่แล้วแต่ว่าต้องมาเปลี่ยนตรงเลข Book Bank ตรงนี้ แค่นั้นเองนะครับแล้วก็เวลาเปลี่ยนนะครับเวลาเปลี่ยนเนี่ยผมแนะนำว่าการตัดรอบของเขาเนี่ยนะครับโอนเงินให้เราก็คือสิ้นสุดเที่ยงคืนของวันศุกร์ใช่ไหมครับของวันศุกร์นะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเปลี่ยน Book Bank ก็ควรเป็นเสาร์ นะครับ หรืออาทิตย์ นะครับทำไมเพราะว่าวันจันทร์เขาตัดรอบการจ่ายเงิน ผมไม่แน่ใจว่าพอเขาตัดรอบการจ่ายเงินของวันจันทร์เนี่ยเขาจะคำนวณจากเลขบัญชีที่เราใส่แล้วเขาโอนเลยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเราจะปรับเปลี่ยน Book Bank แนะนำให้ปรับเปลี่ยนในวันเสาร์หรืออาทิตย์ในระบบได้เลยนะครับเพราะว่าระบบมันก็จะอัตโนมัติพอวันจันทร์เปิดทำการปุ๊บทุกอย่างมันก็จะรัน แก้ไขให้เราโดยอัตโนมัติเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับเริ่มจากการเรียนรู้จากตัวเราก่อนตั้งระบบการเรียนรู้ให้ดี นะครับสมมติเราแก้ไขเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึกไป นะครับอ่ะก็เรียบร้อยอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้ทีนี้เนี่ยถ้ามันมีเงินจะโอนเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะตรวจสอบได้แต่ว่าทีนี้เนี่ยอย่างของผมเนี่ยมันยังไม่มีเงินโอนเข้ามานะครับแล้วก็ยังไม่มียอดการสั่งซื้อนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยยอดของอันนี้เนี่ยนะครับที่เขาสมัครเข้ามาใหม่เนี่ย เห็นไหมเนี่ยตอนนี้มีคนสมัครเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคนละแล้วก็มีคนอัปเกรดเป็น Youpikker แล้วหนึ่งคน แล้วก็มีคอมมิชชั่นละเนี่ยยี่สิบสามบาท อย่างเงี้ยนะครับซึ่ง เราสามารถที่จะ มาตรวจสอบข้อมูลต่างๆได้จากพวกคอมมิชชั่นต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีเห็นไหมพอเราจิ้มเข้าไปมันก็จะไม่ขึ้นแต่ถ้าเราจิ้มในส่วนของผลรวมตรงนี้มันจะมีรายได้วิ่งขึ้นมาเอาวันนี้เท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อยเข้ามาไล่ดูอีกทีนึงตอนนี้แอปเขาปรับ ปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงมาค่อนข้างจะดีแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลองลองมาตัดสินใจดูเพราะว่าสินค้ามีให้เราเลือกซื้อเลือกขายค่อนข้างจะเยอะเยอะมากเลยอะทีนี้ก็ออกมาข้างนอกระบบนิดนึงนะวันที่ผมทำวิดีโอเนี่ยตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ยและอยากเริ่มต้นลองมาดูนะครับตอนนี้มันจะมีโปรสองเก้าเก้า สี่เก้าเก้าแล้วก็จะมีพวกของโปรของอะไรคอนเกตเห็นไหมครับเนี่ยณตอนนี้นะเนี่ยนะครับเขาจะมีโปรสองเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้าเราเลือกดูสินค้าที่เราใช้ได้แล้วเราใช้ประจำนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเราซื้อไปเราเราจะได้เอาไปใช้หรือเอาไปขายต่อได้ นะครับอันนี้คือชุดอัปเกรดทีนี้มีหลายท่านบอกว่าอ้าวแล้วเมื่อกี้บอกว่าโปรพิเศษคืออะไร คือตอนนี้เนี่ยพอผมมาทำ ไอ ดี ที่สองเนี่ยนะครับเราก็มาจับจับ มือกับทีมนะครับที่เขาถนัดเรื่องของการทำตลาดออนไลน์ในเรื่องของการยิง ad โฆษณาอ่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมีทีมนะครับมาช่วยสอนเรื่องของการทำ ad โฆษณาแต่ว่าเงื่อนไขจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คือสำหรับท่านที่สมัครเข้ามาสองเก้าเก้า สี่เก้าเก้าแล้วก็เก้าเก้าเก้าเนี่ย นะครับเพื่อนๆก็คือสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ระบบนะครับได้ตามนี้นะครับตามนี้นะครับแล้วก็ เวลาท่านสมัครเข้ามาเนี่ยเวลาไปแนะนำเพื่อนหรือว่าสาขาใหม่ที่เข้ามาใช้หรือซื้อสินค้าเนี่ยนะครับก็จะได้คอมมิชชั่นประมาณนี้นะครับส่วนท่านที่นะครับต้องการ เข้าเรียนรู้แบบ full option เลยนะครับมีการสอนยิง ad ด้วยนะครับก็คือถ้าเราสมัครแบบ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ข้อนี้เห็นไหมครับเราจะไม่ได้สองข้อนี้ นะครับเพราะว่า เราอย่างที่บอกครับทุกอย่างมันอาจจะมีเงื่อนไขของมันถูกต้องไหมเราก็จะมีทีมมาช่วยนะครับถ้าวันนี้เราอยากเติบโตกับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมเชื่อว่าหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยมีค่าสมัครเยอะกว่านี้อีกบางท่านเนี่ยลงทุนไป สองแสน สามแสน ก็มีนะครับแต่ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยแต่วันนี้ถ้าวันนี้เพื่อนๆมาสมัครเนี่ยแล้วเริ่มเรียนรู้และลงมือทำเนี่ยแล้วสมัครครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตเนี่ยคุ้มไหมนะครับท่านที่สมัครมาแบบหนึ่งห้าเก้าเก้าเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มปิดนะครับในการที่จะรับเรียนรู้คอร์สต่างๆพิเศษแบบพิเศษนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ อันเนี้ยนะครับคอร์สยิง ad คือการันตีเลยว่าถ้าเพื่อนๆเข้าไปเรียนคอร์สนี้เนี่ยนะครับ เพื่อนๆทำตลาดได้เลย เพราะว่าทีมที่มาสอนเนี่ยเป็นทีมเบอร์หนึ่งเลย เอาง่ายๆเป็นทีมเบอร์หนึ่งขอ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 ง Youpik เลยก็ว่าได้ นะครับ แต่ว่าผมก็มาจับทำความร่วมมือกับเขานะครับ ก็คือก็เหมือนเราต้องมาสมัครใหม่กับเขานั่นแหละ แล้วเราก็มาทำแต่ข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับ วันนี้เรามีระบบของทีมเขานะครับ แล้วเรามีระบบของทีมเรา เท่ากับวันนี้เรามีสองระบบอยู่ใน ทีมเรา ใครอยากขายไปขาย ใครอยากใครมีงบประมาณอยากยิง ad ไปยิง ad เห็นไหมครับ วันนี้มีเครื่องมือช่วย วันนี้เพื่อนๆอยากมีรายได้เดือนละแสนเนี่ยนะครับ ถ้าวันนี้เราเริ่มต้นจากการที่เรามาเรียน full option เนี่ย เราอาจจะสร้างรายได้จากการที่วันนี้เราออกไปสร้าง หรือไปบอกเพื่อนให้มาใช้แอปพลิเคชัน หรือไปบอกเพื่อนให้มาสร้างธุรกิจกับแพลตฟอร์มเนี่ย แค่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า คนอ่ะแค่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด คนนี่เราก็สามารถที่จะมีรายได้หลักแสนได้แล้วนะครับ โอเคไหม อันนี้ยังไม่รวมรายได้ในในรายได้ในข้ออื่นๆของแผนของ Youpik นะครับ Youpik มันมีแผนรายได้หลายหลายหลายข้อ นะครับนะนะครับ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เนี่ยลองตัดสินใจดูว่าเฮ้ยมันโอเคไหมสำหรับเราที่จะมาเริ่มต้นในการที่จะหารายได้เพิ่มกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Youpik นะครับ social commerce ตัวหนึ่งนะครับที่ตอนนี้อยู่ภายใต้ นะครับ หรือว่าอยู่ตรงขึ้นตรงกับทาง Alibaba Group เลยนะครับ แล้วก็มีสคบมีอะไรรองรับแล้วเรียบร้อย ผมเชื่อว่าเราจะสามารถทำธุรกิจนี้ได้ยาวๆนะครับอ่ะโอเคเหมือนเดิมครับ ก่อนจบการบรรยายก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ